พูดถึงเจ้าเขี้ยวกุดนึกออกไหม
เหมือนในการ์ตูนเลยเหมือนชื่อในการ์ตูน
How to Train Your Dragon
ตัวดำๆน่ารัก
ตัวกลมๆหน่อยแล้วจะมีเขี้ยวมาหน่อยหนึ่งอะนึกออกไหม
เจ้าเขี้ยวกุดใช่
มีตัวจริงฮะ
บ้ามันมีในการ์ตูน
มีอยู่จริงฮะ
พี่บ้านเฮ้ยจริงปะเนี่ย
อ้าวไม่เชื่อ
เฮ้ย
ตกใจซะใหญ่โต
อุณะอุณะ
คุณเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
ผมก็ไม่เชื่อ
ต้องเห็นหลักฐาน
เอ้าชมภาพครับ
โอ้เจ็บคอ
นี่
เฮ้ย
เหมือนไหมล่ะแหมเสียดายไม่เป็นหน้าตรงมีหน้าตรงไหม
อันนี้จริงๆเหรอไม่ใช่
จริงๆนี่น่ารักไหมน่ารักไหม
ตัวอะไรอ่ะ
น่ารักมากเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยนะฮะมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเอามาลงนะฮะเขาบอกว่านี่คือนกที่หน้าตาคล้ายกับมังกรดำในการ์ตูนนะเดินมาเจอคนที่เอามาลงเนี่ยเขาบอกเขาเดินมาเจอฮะกลุ่มแม่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับกำลังช่วยกันจับนกตัวนี้นะจากระเบียงห้องห้องหนึ่งนะครับด้วยความที่เขาอะจับนกเป็นคุณผู้ชมเขาก็เลยเข้าไปช่วยนะโดยการปีนบันไดขึ้นไปตามภาพนี้เลยนะสุดท้ายเนี่ยนะฮะภาพที่เห็นคือนกตัวนี้กำลังตื่นกลัวมากๆแต่ว่าเขา คุยกับนก จนนกสงบลงได้ งงแต่ภาพมันน่าชมพู่เลยฮะเขาคุยกับนก จนนกสงบลงได้
เงี้ยเหรอ
นี่
แล้วเรียกนกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้และนี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าที่บอกไปแม่บ้านกับรปภ.ยืนยันว่าจริงๆเขาไปคุยกับนกจนนกสงบลงได้เสร็จแล้วตัวลงมาแล้วบอกนิติฮะให้แจ้งไปที่กรมพิทักษ์สัตว์ป่านะ สุดท้ายรู้มาว่านี่คือนกพันธุ์ตบยุงยักษ์ เคยได้ยินไหม
ตบยุง
ตบยุงยักษ์
ยักษ์ เหรอไม่เคยได้ยิน
จริงแปลกมากเลยอ่ะแล้วน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารัก
เนาะเขาบอกว่าเนี่ยคิดเอาละกันว่าคอนโดของเขาร่มรื่นขนาดไหนขนาดน้อง นกตบยุงยักษ์ ยังเข้ามาอาศัยอยู่นี่อันนี้
อ๋อมันเป็นสัตว์แบบต้องอยู่ในป่าหรือเปล่า
คล้ายๆนกฮูกนะถ้ามองเผินๆนี่ไงเหมือนเป๊ะเลยไหมอันนี้
โอ้นี่ไงนี่ไงชัดเลย โอ้น่ารัก
ชาวคอมเมนต์นะฮะไปเม้นต์กันใหญ่เลยบอกว่าเอ็นดูเอ็นดูเรื่องอะไรเรื่องที่คุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่องให้นกสงบ
อีก <laughs> ใช่อีกคนก็บอกเอ็นดูถามเอ็นดูเรื่องอะไรเอ็นดูที่นกเชื่อฟัง เนี่ยน้องก็ฟังจริงนะ
เอาบางทีสัตว์ก็มี
สุดท้ายสงบยอมให้จับ
สัญชาตญาณนะบางทีเข้าไปใหม่ๆอ่ะเหมือนหมาเหมือนแมวแหละมันก็จะตื่นกลัวแต่ถ้าเกิดว่าเรา
นี่ไงเหมือนไหม
โอ๊ย มีพอเทียบแล้วเหมือนเลย
เหมือนเป๊ะเลย
เจ้าเขี้ยวกูด
เมื่อกี้หน้าตรงๆมีไหมอ่ะเนี่ยเอามาเทียบสิตอนหน้าตรงๆอ่ะเหมือนเลย ตาโตหน่อยเป๊ะเลยอ่ะน่ารักเนาะ เผลอๆแสดงว่าวาดมาจากนี่แหละของจริงอ่ะ
นี่ ก็ต้องมีตัวอย่าง guideline มา
เนาะ
ดีแล้วที่น้องปลอดภัย ไม่เป็นอะไรนะฮะ
ใช่ แต่อยากเห็นตัวจริงน้องเลยพอเป็นแบบเนี้ย น่ารักดีอ่ะ
เขาน่าจะต้องแบบพอจับเสร็จปุ๊บก็ต้องปล่
อยู่ในป่าแหละ ใช่
อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ใช่ใช่